สำหรับส่วนตัวแล้วอะคิดว่าคนที่พูดแล้วก็ทำหรือว่าคนที่ปรับจูนอะไรหลายๆอย่างอะแล้วแล้วแล้วทำขึ้นมาอะไรแบบเนี้ยด้วยเอ่อถ้าเกิดในระยะแรกก็จะแบบเหมือนทำเพื่อผู้อื่นอะไรเงี้ยแต่พอปรับจูนแล้วก็โตขึ้นอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าฝึกพัฒนาอะไรสักด้านหนึ่งอะก็จะก็จะสวนทวงกับการที่ตัวเองเป็นได้กับเรื่องของคนอื่น แล้วคำว่าความกล้าหาญหรือว่าเปลี่ยนจากความคิดคำพูดอะออกมาเป็นการกระทำอะมันมันเหมือนจะแต่ไม่รู้จริงไหมเพราะว่าไม่ได้รู้จักทุกคนในโลกแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้น้อยน้อยเกินไปหรือว่ามากเกินไปก็ได้มันอาจจะไม่ใช่ว่าเฮ้ยคนที่คนที่พูดแล้วไม่ทำมันเยอะกว่ามันอาจจะไม่ใช่ก็ได้คือมันก็แล้วแต่จะไฮไลท์ตัวอย่างหรือเปล่าแต่ก็คือสำหรับคนที่มีอะไรที่มันย้อนแย้งกันเยอะๆมันจะยากโจทย์มันจะยากนิดนึงนะแต่ว่ามันก็อาจจะปรับได้ก็ได้ถ้าเราพัฒนาแต่ทีเนี้ยคนที่พัฒนาทางจิตวิญญาณหรือว่าบางคนก็เรียกว่าโอโซ โอ้โอโดนรบกวนนิดนึงก็เออคือเมื่อกี้อ่ะมันก็มีอีกใช่ไหมที่ว่าเกี่ยวกับการพูดอะว่ามันมีหลายอย่างไงที่พูดแล้วทำหรือไม่ทำหรือว่าพูดแล้วแบบไม่จริงหรือว่าจะอะไรก็ตามซึ่งมันต้องผ่านกระบวนการเยอะอย่างเช่นคดีฆาตกรรมที่เคยทำไปโกยุนจองที่เกาะเชจูอะก็จะมีทักษะเกี่ยวกับการพูดหรือว่านี่นั่นอะไรเงี้ยที่ดีอะไรเงี้ยนะเออแบบแบบดีอยู่แล้วอะคือในพื้นดวงที่มีทั้งดีและไม่ดีปนๆกันแต่ว่าเอาไปใช้ในด้านไม่ดีเพราะฉะนั้นเอ่อเมื่อกี้ก็เจอก็คือจะมีการบอกว่าเฮ้ยไอ้นั่นไอ้นี่มันไม่อยู่ตรงนี้มันหายไปไหนนู่นนี่นั่นหลายๆวันติดกันหลายๆเรื่องติดกันเลยอะแต่ว่าจริงๆแล้วตัวเองตัวเองแกล้งทำมันไม่เห็นเองหรืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันซึ่งมันก็ไม่ได้ใช้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตรงจุดที่ตัวเองเออพวกนี้มาใส่ร้ายอะไรประมาณเนี้ยว่ามันต้องเพราะอะไรก็ก็ต้องเป็นเธอแน่เลยคือสร้างสถานการณ์และเรื่องขึ้นมาเองหาสะพายอะไรเงี้ยเราก็ไม่ขอโทษด้วยพอเหมือนว่าเอามันก็อยู่ตรงที่อยู่บอกว่าไม่อยู่อะอะไรประมาณเนี้ยไม่ไม่ไม่เคยขอโทษไม่เคยได้ยินคำว่าขอโทษเลยไม่ว่าจะเรื่องร้ายแรงแค่ไหนเนี่ยก็เพราะว่าหมวกเพราะว่าสารภาพอะไรปนๆกันนั่นแหละแต่ประเด็นก็คือว่ามันจะต้องฝึกด้วยฝึกก็คือหมายถึงว่ารู้ตัวเองอะว่าเออคือมันต้องเริ่มมีวุฒิภาวะอะไรนิดนึงหรือเริ่มโตนิดนึงหรือหรือว่าเหมือนแบบอ่านออกเขียนได้อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็เริ่มเริ่มทันที่ตัวเองคิดพูดอ่านเขียนทำอะไรก่อนใช่ไหมก่อนที่เราจะพูดอะไรออกมาเออไม่ว่าจะเป็นพูดปกติอย่างเงี้ยหรือว่าสัญยิงสัญญา อะไรก็ตามถูกไหมทั้งทุกความสัมพันธ์อะการพูดการสื่อสารต่างๆเนี่ยมันจะกระทบกับความสัมพันธ์กับผู้อื่นอยู่แล้วแน่นอนโดยตรง แล้วประเด็นมันก็คือว่าหลังจากนั้นน่ะมันไม่ใช่แค่ว่า day by day วิวิวันนี้จบไม่ไม่เพราะเลยถ้าเลยไม่ตายใช่ไหม มันก็ต้องพรุ่งนี้นู่นนี่นั่นมันนั่นคือหนึ่งที่เราจะฝึกแล้วสองก็คือมันต้องไปประจบกับอีกสองอย่างก็คือ เอ่อเอ่อ core value หรือว่าความมีศีลธรรมในตัวของเราเองอะที่เราเลือกที่จะเอามาใช้คือทุกอย่างมันมีอยู่ในตัวเราทั้งดีและไม่ดีแต่ละคนมีสเกลแต่ละหลอดไม่เท่ากันใช่ไหม เกิดมาที่สั่งสมมาในหลายๆ lifetime มามันไม่เท่ากันแต่ว่าเราเลือกที่จะฝืนแล้วก็ไปแล้วก็ฝึกอะไปแค่ไหนสมมติศีลธรรมเราไม่ค่อยมีแต่เราเลือกแล้วปักธงแล้วว่าโอเคเราอยากจะเป็นคนที่ดีกว่านี้แม้กระทั่งเราจะคิดแบบ dirty mind มากๆอะไรไม่รู้อะแต่ว่าเราเราไม่รู้อะไรดลใจให้เราแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะเป็นคนที่ดีกว่านี้อาจจะเป็นเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นอาจจะบางคนอาจจะเป็นแบบอาจจะเป็นใครที่สำคัญแล้วเขาเสียชีวิตไปแล้วเขาเคยพูดได้ว่าไปเป็นโตไปเป็นคนดีนะเป็นหลักนะอะไรอย่างเงี้ย อ่าก็อาจจะเปลี่ยนแปลงคนเราได้ใช่ไหมในการปักปักธงว่าเราจะเป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งฟิลิกอ่ะก็คือคนหนึ่งที่เคยพูดนะเกี่ยวกับคำพูดว่า อยากเป็นคนที่ดีกว่านี้อ่ะซึ่งคำนี้นะมันก็ก็เคยไม่มันไม่ได้พูดกับคนอื่นบ่อยเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ลึกแล้วคนที่รับเรื่องที่ลึกได้ส่วนใหญ่จะไม่ใช่ จะเป็นคนที่แบบจะไม่ใช่คนอะหรือว่าจะเป็นคนที่เป็นคนที่พัฒนาทางจิตแล้วเช่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่า เป็นต่างชาติหรืออะไรก็ได้ที่ที่เขาแบบ open mind หน่อยอะมันถึงจะพูดได้อะนึกออกปะว่าฉันอยากเป็นคนที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยแต่กับคนทั่วๆไปมันพูดไม่ได้ไงมันก็จะเหมือนแบบอีอีอะไรเงี้ยเหมือนที่ทำฟิลิกไปตอนนั้นก่อนที่เรื่องเกี่ยวกับดาวศิลปะแล้วแบบบางคนก็ทำหน้าแปลกๆอะไรเงี้ยเวลาที่รู้ว่าเขาเป็นคนดีเลย แบบดีอะไรบางอย่างก็ได้ที่รู้สึกได้อะไรเงี้ย รวมถึงความที่แบบว่าลุคแนวเนี้ยก็จะเป็นแบบ เป็นเคยบอกไปแล้วเนาะว่าในในตัวเนี้ยจะเป็นแบบแนว angel อะไรประมาณนี้อยู่แล้วเนาะรอยยิ้มอะไรเงี้ยมันมัน beauty มันงดงามอะไรพวกนี้อยู่แล้วแล้ว อันนี้คือจุดที่เคยเล่าไปเนาะแต่รวมถึงมันยังจะบวกไปอีกกับ การที่เป็นถ้าเป็นภาษาไทยก็คือพญานาหมื่นพญาพญาเอ่อพานทองอะไรอย่างเงี้ยเนาะภาษาอังกฤษก็ราชาอะไรก็ได้ที่แบบทำแล้วก็เอาสิ่งที่ทำได้เนี่ยมาให้กับคนอื่นอยู่ในพื้นดวงตรงสองจุดเนี้ยก็คือเหมือนกับของนามินที่เคยทำคลิปไปแล้ว แต่ทีเนี้ยการสื่อสารพวกเนี้ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันต้องมา mix กันกับความเป็นเราบวกกับความมีศีลธรรมที่เราเลือกที่จะปักธงว่าจะเป็นคนที่ดีขึ้น แล้วก็บวกกับ การทำได้ด้วยก็คือหมายถึงสภาพจิตทางจิตปกติไหมทางจิตวิญญาณอ่ะ ก็คือแบบพื้นพื้นจิต สัญชาตญาณเวลาเราตอบสนองกับอะไรก็แล้วแต่ โดยโดยโดยสันดานโดยลึกเลยแหละ ว่าเราอะ ตอบสนองกับสิ่งต่างๆอย่างไรซึ่งมันก็เกิดจากการสั่งสมเหมือนกัน ของเดิมอะมีเท่าไหร่แต่ละหลอดแต่ละเรื่องใช่ไหมแล้วเราเอามา mix กันทั้งหมดเนี่ยบูมันโกโก้คันออกมาเป็นการพูดการสื่อสารของเรา การกระทำไม่ว่าจะเป็นการกระทำนี่ไม่ว่าจะเป็นการพูดอ่านเขียน การนั่งเขียนงานวาดงานซ่อมงานอะไรก็ตามนะที่ออกมาเป็นเป็นเป็นรูปธรรมนามธรรมมาเป็นรูปธรรมอะเนาะ ทีเนี้ยอันนี้จะยกตัวอย่างให้ฟังเพราะว่าเมื่อกี้มีอะไรมาขัดแล้วมันเลยทำให้ได้ดูเพิ่มแต่ว่าตอนเนี้ยมันพูดยาวมากไม่ได้ไงก็เอาเป็นว่ามันมีตัวอย่างอะนะที่เกี่ยวข้องกับ เออคือเอาส่วนตัวแล้วนะมันคิดว่าเรื่องของฟิลิกกับ กับยุนจินอะคือเรื่องของยูริกอะมันคิดว่าเป็นเรื่องจริงอยู่แล้วนะเพราะว่าก็คิด sense อยู่แล้วว่าเป็นเรื่องจริงหนึ่งแล้วหนึ่งสองก็คือเท่าที่ตัวเองเช็คเบื้องต้นแล้วเนี่ยมันก็จริงอะก็คือคือความรู้สึกที่เขามีให้กันมันเป็นเรื่องจริงนั่นมันเคยพูดไปแล้วว่า ว่าชาติเนี้ยเขาจะได้ถ้าเกิดเขาได้ได้เจอกันอ่ะสมมติดวงหลายๆคนได้เจอกันแต่จริงๆแล้วอาจจะได้เจอแค่ร้อยคนแต่มีพันคนที่ต้องได้เจอกันมันก็จะเจอทุกคนไม่ได้มันก็จะต้องตายก่อนไงคืออายุคนมันไม่เยอะใช่ไหม ร้อยปีก็ไม่ถึงใช่ไหม ดวงเขาจะจะจะได้เจอกันแล้วก็มีความเกี่ยวข้องกันโดยตรงหลายจุดมากๆเลยนะ รวมถึงที่บอกว่าการเป็นครูหรือการเป็นตัวอย่างอะไรแบบเนี้ยที่ฟิลิกจะสามารถเป็นให้ยุนจินได้ซึ่งของนาเมนก็มีใช่ไหมที่นาเมนยกตัวอย่างไปสองคู่คือคู่นาเมนด้วย ทีเนี้ย บวกบวกกันกับทั้งหมดที่พูดไปเนี่ยนะคือมันก็จะมี การกระทำอ่ะบางคนอาจจะอาจจะสงสัยแต่นาเมนจับจุดได้ที่จะพูดในคลิปนี้ก็คือว่า มันจะมีการ donate หรืออะไรหลายๆอย่างเนาะการที่เราเป็นผู้ให้ไม่ว่าจะเบื้องหน้าหรือเบื้องหลังอ่ะหรือประนีประนอมที่มีจุดเนี้ยในการแบบเป็นกาวอะไรเงี้ยในการเชื่อมโยงจิตใจคนแล้วเราทำในด้านบวกเงี้ย มันก็ นึกถึงคนคนอื่นก่อนแล้วยอมถอยยอม balance ต่างๆนานาอย่างเงี้ย มันก็เป็นเรื่องที่ มันก็เป็นเรื่องที่ยากใช่ไหมที่ที่ที่จะทำได้แต่ในเมื่อมีอยู่ในตัวแล้วอ่ะพอ พอมันเกิดขึ้นมาเป็น เอ่อสิ่งที่เขาตามกันมาก็คือคือฟิลิกอะเกิดหลังยุนจินนะ แล้วก็มีคำพูดอะไรเงี้ยที่แบบว่า ฉันเธอคือเหตุผลหนึ่งที่ฉันคือเหตุผลอะที่ฉันมีชีวิตอยู่อะไรเงี้ยซึ่งอันนี้เดี๋ยวมันจะลองลองพูดให้ฟังคร่าวๆในคลิปนี้แค่ตรงนี้ก่อนนะแต่ว่าอาจจะอยู่ในคลิปอื่นด้วยก็คือคนที่เริ่มต้นชีวิตจากการที่แคร์คนอื่นจริงๆแบบเนี้ยนะ แล้วมา balance ทีหลังด้วยการที่ความเป็นตัวเองอะนะ แล้วออกมาเป็นเป็นนั่นเป็นนั่นเป็นนี่อะบวกกับถ้าเกี่ยวกับความเป็น มีเอ่อถูกกำหนดมาให้เป็นแบบใน การที่มีกลุ่มอะก็คือเป็นเป็นคิงหรือเป็นอะไรที่พูดไปข้างต้นแล้วบวกกันไปด้วยนะ มันก็ทำให้เขามันจะมันจะละมุนถ้าเป็นในหนังสือธุรกิจก็จะเป็นแบบตัวอย่างผู้นำที่ ที่จัดเต็มลุยไปเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายที่แบบว่าลุยดินเอาหน้าปักพื้นนาไปกับคุณได้ด้วยเลยอะ ไม่ได้สนใจอะไรทั้งนั้นอะไปลุยไปด้วยกันแล้วก็เวลาที่คุณเห็นไม่ว่าจะเป็นเห็นด้วยตาหรือคำพูดหรืออะไรก็ตามคุณจะเห็นว่า เขาจะกระจายพลังหมดเลย เขาจะไม่ได้มาแบบเฮ้ยฉันต้องเป็นโฟกัส ฉันต้องนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แม้ว่าศักยภาพเขาสามารถทำได้แต่เขาจะไม่ทำเด็ดขาดอะเข้าใจไหม ทุกอย่างเนี้ยกับการ donate อะมันเป็นเรื่องเดียวกันนะ มันก็คือการที่มันสังเกตได้จากเรื่องเล็กๆที่มันเคยพูดว่าไม่มีคนรับของให้นาเมนเลยหรือจ่ายให้แม้แต่บาทเดียวหรือยืมให้ยืมเงินแม้แต่สตางค์เดียวก็ไม่เคยยืมแต่ถ้าจะยืมก็รู้ว่าไม่ได้ ก็ต้องทำทุกอย่างให้มันแบบช้าลงให้มันแบบที่จะต้องได้ก็ต้องไม่ได้นั่นก็ต้องขโมยทำทุกอย่างโดนยักยอกโดนนั่นนั่นนั่นที่นาเมนเป็นโดนใช่ไหม แต่คนเหล่านี้ไม่ใช่นะก็คือถ้าคือนั่นนั่นคือสิ่งที่โดนใช่ไหมแต่คนที่ใช้ เอ่อนั่นคือวัดได้เลยมาถึงเรื่องใหญ่ที่เป็นแบบการแบบเอาชีวิตเอาประกันชีวิตเอาอะไรมามามาเอาเปรียบคนอื่นได้จนทำปัจจัยทุกอย่างให้เขาถึงแก่ชีวิตให้เร็วแล้วก็เพื่อจะเอาประกันจากเขาอันนี้คืออันนี้คือวางแผนนู่นนี่นั่นแต่ของในแนวของ ในแนวของคนมันก็สามารถ relate ได้ไปถึงเรื่องนั้นถูกไหมเหมือนกันในการที่เราจะ relate ไปดูได้ว่าเฮ้ยคนไหน donate แล้วแบบจริงปะวะหรือว่าถ่ายรูปแบบว่าหรือว่าทำเป็นปล่อยข่าวเหมือนแบบให้สมุนมาปล่อยข่าวว่าเนี่ยไปบ้านหมาขี้เรื้อนมาตอนที่ไปเดทกับคนที่หนึ่งไปบ้านแมวขี้เรื้อนมาไปเดทกับคนที่สองตอนนั้นที่ความจริงแล้วอ่ะคุณมีเงินมากกว่าร้อยนึงอ่ะแต่คุณกลับทำอะไรมีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่อ่ะบางคนไปวัดหรือว่าสร้างภาพอะไร look good พวก narcissist toxic อ่ะมันไม่ใช่เรื่องจริงมันดูได้จากเรื่องเล็กๆพวกนี้แหละที่จะพูดดังต่อไปนี้ก็คือ พูดแล้วทำจริงไหมมันจะต้องไม่ย้อนแย้งกันพูดแล้วทำจริงไหมแต่ถ้าไม่ทำจริงเนี่ยต้องเป็นเรื่องประมาณแบบ white lie นะโกหกสีขาวอ่ะ อ่าเพื่อที่แบบเราคำนวณแล้วว่า คนนี้น่าจะแบบสมมติคนป่วยอย่างเงี้ยรู้ว่าตัวเองจะตายอีกสองวันอย่างเงี้ยอย่างกระทันหันอย่างเงี้ยแล้วเราไม่กล้าบอกเขาเพราะเรารู้ว่าเขาเป็นคนที่ sensitive มากๆอยู่แล้วโดยปกติแล้วอะไรแบบเป็นต้นนะก็เลยต้องโกหกเขาอันนี้คือพูดแล้วไม่ทำหรือทำแล้วไม่ตรงกับที่พูดใดๆก็ตามนึกออกไหม เพราะฉะนั้นในเรื่องของฟิลิกอาจจะยกตัวอย่างสักสักสองอันเท่าที่นึกออกแต่เมื่อกี้มีตัวอย่างที่สามด้วยก็คือ ที่ฟิลิกเคยพูดเกี่ยวกับ ว่ามีชีวิต อยู่ได้ได้เนี่ยก็คือเหตุผลหนึ่งก็คือจริงๆก็เป็นเพราะว่าคนที่เป็นที่ตั้งต้นจากการที่มารักมาแคร์คนอื่นแล้วก็มาให้คนอื่นแล้วเป็นโอโซหรืออะไรหรือ light worker อะไรก็ตามเนี่ยเขาจะเขาจะไม่ได้เขาจะเป็น ห้า ดี อยู่แล้วไงการอยู่ได้อะไรได้มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยแย่งข้าวคนอื่นได้แบบคิดในมุมที่ตัวเองเป็นหมูหมากาไก่ก็พออะไรเงี้ยไปแย่งอะไรเขาไม่ได้ก็คืออยู่รอดก็พอไม่ใช่แต่มันคือแบบ มันจะอยู่ได้ด้วยจิตวิญญาณที่แบบว่าเราไม่ทรยศจิตวิญญาณตัวเองซื่อสัตย์หรือทำดีหรือทำให้ตรงไปตรงมาอะไรเงี้ยผู้คนก็มีความหมายกับเราในบางคนก็มีความหมายมากกับเราแล้วเราก็มี sense ที่จะรู้ว่าคนนี้มีความหมายกับเรามากแล้วก็ทำให้เราแบบว่าเออแบบ มีเอ่อกำลังกำลังใจหรืออะไรก็ตามอย่างที่ฟิลิกพูดถึงฮุนจินแต่มันเป็นเรื่องจริงก็เพราะว่า มันมีตัวอย่าง คือคือมันค่อนข้างค่อนข้างซึ้งนะคือมันอาจจะไม่ใช่ไฮไลท์ของของคลิปนั้นก็จริงแต่ว่ามันมันเป็นความจริงที่เหมือนเหมือนกับคำพูดที่เขาเคยพูดอ่ะเขาทำอยู่ตลอดอ่ะแล้วมันก็แลบออกมาจาก ในในเรื่องต่างๆมันแลบออกมาแล้วมันไม่ใช่ไฮไลท์แน่นอนเพราะว่าไฮไลท์คนคนอาจจะเม้นขอยอดนิยมคอมเมนต์ยี่สิบอันเนี่ยไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เลยมันเป็นช็อตแบบแค่ไม่กี่วิอะไรเงี้ยแต่คือตัวเราเห็นอะไรแบบเนี้ยนึกออกไหม ก็เลยจะมาแชร์ให้ฟังเหตุการณ์ที่หนึ่งก็คือเหตุการณ์ที่ที่แบบ เอ่อเอ่อฟิลิกอะคือคนที่ที่มีความ strong ทางจิตวิญญาณ ห้า ดี อยู่แล้ว แล้วก็แล้วก็ดวงในพื้นดวงเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเป็นคนที่มาทำดีให้โลกเนี่ยมันชัดเจนมันค่อนข้างเป็นรูปเป็นร่างนะดวงดวงเขาอะที่ค่อนข้างสมบูรณ์เลยแหละเรียกว่าเกรด A อะไรก็ได้มันจะมี A กับ A บวกเนาะ อย่างนั้นเลยก็ได้ของฟิลิกอะแล้วก็ที่นาเมนสนใจเพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนเหมือนนาเมนในหลายๆเรื่องไงแต่อันนี้คือเหมือนแล้วก็แบบค่อนข้างแปลกใจว่ายิ่งดูก็ยิ่งเหมือนในหลายๆอย่างอะไรเงี้ยนะเออทีเนี้ยฟิลิกก็เลยแบบ ด้วยคนที่ที่มีลักษณะแบบเนี้ยมักจะโดนโจทย์ในเรื่องของร่างกายเพราะว่าจิตใจมันทำอะไรเขาไม่ค่อยได้ก็ได้แต่ว่ามันก็พอไหวแต่ว่าถ้าเป็นในร่างกายก็จะแย่นะมันก็โดนเหมือนกันร่างกายอยู่ สองสาม จุดเหมือนกับฟิลิกนั่นแหละที่ทำให้มีผลจนถึงทุกวันนี้เนาะทีเนี้ย ก็คนก็จะพอรู้บ้างแต่ แต่ฟิลิกไม่เคยไฮไลท์เรื่องนี้เลยแล้วก็เวลาที่ต้องตอบโดยสัญชาตญาณตอบสวนอะไรเงี้ยก็จะตอบว่าโอเคโอเคแบบตลอดอะไรประมาณนี้คือแบบพยายามแบบ ให้ทุกอย่างให้เราได้มาแบบได้มากระจายแสงให้ให้คนเป็นหลักอะคือไม่เป็นไรทนได้แม้กระทั่งสีหน้าจะออกว่าเจ็บหรือว่าอะไรก็คือพยายามที่จะ ทำแบบเหมือนโยนเกมไปเลยแบบกดข้ามฉันไปเลยเคยเห็นคนที่ตอบคำถามไม่ได้แล้วแล้วเล่นเกมแล้วกดปุ่มข้ามเลยไหมแบบถ้าข้อไหนคุณตอบไม่ได้คุณต้องกดข้ามเลยเพื่อให้คนในทีมคนอื่นช่วยเพราะเวลาจำกัดเป็นอย่างนั้นอะ แล้วเขาก็จะไม่ได้ดึงดูดพลังงานลบๆหรือคอมเมนต์คนที่เป็น toxic ในสิทธิ์มาเพราะว่าพวกนี้จะชอบขยายในเรื่องแย่ๆเพื่อให้เกิดสงครามหรือเกิดดึงโยนกลับไปที่พรรคพวกของตัวเองพวกศาสนาที่ทำให้คนทุกคนเป็นศาสนาเหมือนเป็นศาสนาใหม่หมดเลย ในของตัวเองว่าแบบโอ๊ยเนี่ย มันก็แล้วก็เชื่อมโยงไปที่ซีนของตัวเองแม้กระทั่งเป็นพื้นที่ของเรื่องคนอื่น เต็มๆมันก็ตาม ในเรื่องที่เขาพูดเรื่องอื่นด้วยก็ตามด้วยซ้ำก็ตามอะไรเงี้ย ทีเนี้ย ตอนทีเนี้ยพอด้วยว่ามีมีข้อจำกัดในเรื่องของร่างกายแล้วเนี่ยฟิลิกก็เหนื่อยในคลิปนั้นเป็นเกี่ยวกับการไป ออกกิจกรรมเอ่อหิมะเนาะแล้วก็เล่นรถหิมะอะไรเงี้ยกันแล้วก็วิ่งวิ่งเอาโดรนที่เหมือนในใน พับจี หรือ Free Fire ไม่รู้อะที่แบบว่าจะมาแบบว่าเอาขนมในนั้นน่ะแล้วฟิลิกก็จัดเต็มอยู่แล้วเนาะ ใครใครใครที่รู้ใครที่เคยเห็นของฟิลิกหรือเคยเคยเคยเล่นเกมกันมันก็จะรู้นะว่าคำว่าจัดเต็มเนี่ยมันมันเต็มยังไงอะไรเงี้ยเนาะโอเคก็แล้วก็เหนื่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าร่างกายก็ไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่หรอกแล้วก็ลื่นล้มบ่อยอะไรอันนี้อันนี้เป็นนิสัยส่วนตัวของฟิลิกแต่ก็ของเราเมนก็เป็น ก็ล้มได้ทุกวันอะแผลก็คือมีตลอดอะไรเงี้ย เขาก็เขาก็แบบ เขาก็พูดอะว่าเฮ้ยเหนื่อยแล้วเริ่มเหนื่อยแล้ววิ่งตามโดรนอะไรประมาณเนี้ยจนสุดท้ายอะ พอคุณจินแบบว่าโดนโดนแย่งขนมกับเพื่อนจน แบบเกิดอุบัติเหตุแล้วมันเจ็บอะแบบว่าแย่งแย่งอีกคนนึงเข้ามาแย่งอะไรเงี้ยแต่ว่ากล้องตัดอีกทีนึงก็คือมันต้องตัดหลายๆคนนะเพราะคนมันเยอะต้องแปดคน อีกทีก็คือฟิลิกอะรีบวิ่งมาคือไกลมากนะพื้นที่มันกว้างมากในพื้นที่กิจกรรมวิ่งมาแล้วก็ถามว่าเฮ้ยเป็นไรไหมอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้ acting แบบว่าเหมือนเป็นคนดีแบบนู่นนี่นั่นนะคือเหมือนหัวเราะเออแบบสนุกไปกับงานแล้วก็เอ้ยเป็นยังไงแล้วก็ที่สำคัญก็คือทำให้แบบ ทำให้บรรยากาศอะไรทุกอย่างมันมันเป็นธรรมชาติแล้วมันก็ปกติคือความละมุนนี่จัดเต็มมากๆความเป็นเป็นทูตแล้วก็ไม่ได้โลภไม่ได้อะไรไม่ได้พยายามที่จะแบบก็ตอบตรงๆไม่ได้พยายามที่จะแบบเอาทุกสิ่งทุกอย่างคือตัดออกให้มากที่สุดด้วยซ้ำอ่ะเพื่อทุกๆคนเพื่อทุกๆอย่างภาพรวมจริงๆอ่ะ เช่นอันนี้ค่อยพูดทีหลังแล้วกันเช่นเรื่องภาษาพูดไว้แค่นี้เช่นเรื่องภาษาแล้วก็เลยแบบเฮ้ยนายโอเคไหมอะไรเงี้ยแล้วก็แบบแล้วก็หัวเราะไปกับงานแล้วก็มีการพูดอีกว่ามีคุณจินพูดอีกว่า โหเมื่อกี้โดนแบบเจ็บอะอะไรเงี้ยตอนจบอะไรเงี้ย เลยไปสักสองสามนาทีนะก็พูดแล้วแล้วฟิลิปก็แบบ เค โอ เค โอ เลยเนาะอะไรเงี้ยคือเหมือนแบบคอยเสริมคอยอะไรเงี้ยคนที่มีอะไรตรงเนี้ยคือจะคอยส่งเสริมพลังงานที่ดีความสว่างที่แต่ละคนมีอะไฮไลท์มันให้อะว่าแบบพอเขาพูดก็คือช่วยให้เขาไม่ต้องหน้าแตกหรืออะไรเงี้ย หรือว่าแล้วแล้วแบบยิ่งถ้าถ้าปัจจุบันเนี่ยถ้าเขาพัฒนาไปถึงจุดที่แข็งแกร่งแล้วในการคัดเลือกคนหรือวางตัวเนี่ยจะดีมากเลยนะเพราะว่าจะมีพวกแบบ จะ toxic ในสิทธิ์เงี้ยเข้าหาเยอะนะมันก็เคยเจอเยอะซึ่งเขาจำเป็นที่จะต้องเลือกนะที่จะ say no ในทุกๆอันก็คิดว่าเขาน่าจะไปถึงจุดนั้นได้แล้วแหละอาจจะไม่ใช่ก็ใกล้เคียงในอนาคตอะไรเงี้ยเพราะเขาก็มุ่งมั่นที่จะเป็นคนที่ดีกว่านี้ใช่ปะล่ะ แล้วก็อีกเหตุการณ์นึงที่ใกล้เคียงกันเอ่อเอ่อก็คือ เป็นเหตุการณ์ทดลองกิจกรรมวิทยาศาสตร์อะไรประมาณนี้ใส่ชุดใส่ชุดหมอกันอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ไม่มีคนช่วยเอ่อซึงมินเลยในการโหวตอะไรเงี้ยในการเสียหลอดทดลองอะไรเงี้ยแต่ว่าฟิลิกก็คือตอนถึงคิวตัวเองก็คือก็โหวตก็ช่วยแล้วก็แบบให้กำลังใจอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ทำให้คนอื่นรู้สึกว่าแบบโอ๊ยฉันโอ้ยแบบเก่านะเว้ยแบบเลือกฝั่งตรงข้ามขณะที่คนอื่นโหวตให้คนไม่ก็แบบก็ละมุนละมุนไปปกติอะ จะคือผู้นำแบบเนี้ยหายากนะแล้วมันเคยเห็นอยู่บ้างนิดหน่อยแต่ไม่ถึงขนาดแบบฟิลิกนะเพราะว่าแบบเคยทำงานบางที่เป็นส่วนใหญ่เป็นงานพิเศษไง ก็มีมันก็ดีอ่ะเออหรือไม่ใช่ผู้นำไม่ใช่หัวหน้าก็ได้เป็นเพื่อนร่วมงานแล้วมันจะดีมากๆเลยนะมีคนแบบเนี้ย แล้วแบบ แล้วสุดท้ายซึงมินก็ชนะอะไรเงี้ยคืออยู่เคียงข้างคนที่แบบเหมือนแบบไม่ใช่คนที่แบบพูดเบ่งหรือว่าอยู่เป็นเป็นเมนกระแสหลัก ก็อยู่ได้อะไรได้อะไรเงี้ยแล้วก็ท่าทางอะไรต่างๆการวางตัวอะไรเงี้ยไม่ ไม่พยายามที่จะแบบให้คนอื่นไม่ได้เปล่งแสงคือแบบหลบที่สุดได้ก็คือหลบอะไรเงี้ยแต่คุณอาจจะดูไม่ออกนะแต่ว่าแต่ว่านาเมนดูออกเพราะมันเป็นอย่างอย่างนั้นไงแล้วก็นาเมนก็เคยเกี่ยวกับเรื่องแบบคนที่แบบไม่มีคนคุยอะไรในกระแสสังคม ที่เป็นตัวตนจริงๆอะไรเงี้ยหรือทุกวันเนี้ย แล้วแบบนาเมนก็ไม่ได้แคร์อะไรเงี้ยว่าว่าว่าจะแพ้จะชนะจะเป็นยังไงแต่เรารู้ว่าเออเราจะอยู่เฮ้ยเขารู้ว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวนะอยู่ never walk alone อะไรเงี้ยก็เหมือนเพลงประจำของ God Day อะเพลง เอ่อนั่นแหละ <laughs> ก็ อ้าวตัดเฉย Never Be Alone เคยร้องให้ฟังอยู่ You You gonna break my heart อย่างเงี้ยเออแล้วก็อีกตัวอย่างนึงตัวอย่างที่สามเมื่อกี้อันนี้จะพูดแค่นิดเดียวก่อนเนาะเพราะเดี๋ยวแบบเดี๋ยวร้องไห้มันซึ้งมากอะ คือเคยบอกไปแล้วใช่ไหมว่าความเป็นครูอ่ะคือเป็นคนที่แบบมันเป็นตัวอย่างให้ยุนจินแล้วยุนจินก็เคยพูดเองอ่ะแล้วเออคอมเมนต์ไม่เอาแค่คอมเมนต์ก่อนเอาตัวเออตอนนี้จะจบแค่อีกนิดเดียวจะจบละ คือ เอ่อคอมเมนต์เคยพูดว่าแบบเอ่อ Angel Guidance เนี่ยของของยุนจินก็คือฟิลิกแล้วมันจริงๆอ่ะเหมือนที่นายเคยพูดไปเลยอ่ะแล้วมันไปเห็นทีหลังอ่ะ ว่าหลังจากที่ทำคลิปเนี้ยไปแล้วว่าเป็นครูอ่ะเออจริงๆแล้วคนอื่นเขาก็เห็นคิดอย่างนั้นเยอะเลยอ่ะคอมเมนต์นะเขารู้ได้ยังไงอ่ะคนเรามันมันธรรมชาติเรารู้อะไรแบบนี้ได้นะรู้ไหมด้วย sense อ่ะแล้วแล้วแล้วก็มีอีกตัวอย่างที่สามก็คือ เรื่องการการกัดแอปเปิลอ่ะอันนี้จะพูดแค่นี้เดียวเดี๋ยวร้องไห้แล้วฟิลิกก็ทำได้อ่ะแล้วจริงๆก็พูดว่าฉันนับถือเลยอ่ะโอ๊ยจะร้องไห้อ่ะ คือมันไม่ใช่เรื่องแบบทำได้ในชีวิตประจำวันอ่ะกัดกัดแอปเปิลในน้ำอะไรเงี้ยแต่แบบมันต้องสั่งสมอะไรมาเยอะอ่ะแล้วการที่มีธาตุไฟครึ่งตัวขนาดนั้นอ่ะของนาเมนกับฟิลิกมีธาตุไฟครึ่งตัวเหมือนกันนะมันมันทำแล้วมันค่อนข้างสมบูรณ์กันอะไรเงี้ยเกรด A อะไรเงี้ยมัน B A A บวกอะไรเงี้ยแล้วมันแบบทำมันจะทำประยุกต์ทำอะไรก็ได้ที่แบบกิจวัตรประจำวันคนอื่นเราก็ไม่ทำกันแต่ทำไม you ทำได้มันจะไม่ได้ challenge แค่เรื่องเดียวนะ รวมถึงจี้แฝงในดวงอีกด้วยนะ ที่เรามีเหมือนกันอะไรเงี้ย แล้วแล้วคือแบบ คือมันน่าประทับใจในความอัจฉริยะมากแล้วแล้วการที่พยายามที่จะเรียนรู้เข้าใจคนอื่นด้วยภาษาอื่นอ่ะ คือแบบเราไม่ได้ชอบภาษาเลยนะแล้วฟิลิกพยายามเรื่องนี้มากอ่ะแม้กระทั่งเมื่อกี้ที่พูดถึงซึงมินอ่ะแม้กระทั่งรู้ว่าตัวเองจะพิมพ์ไม่ไม่ชนะแต่ก็ยังภูมิใจที่จะบอกว่าแต่ฉันก็ได้ฝึกพิมพ์อ่ะกับแฟนคลับอะไรเงี้ย คือแฟนคลับของคือสำหรับดวงประมาณเนี้ยแล้วก็ life mission ประมาณเนี้ยนาเมนก็เคยแบบพิมพ์คุยเออนั่นแหละอ่านอะไรเงี้ยกับแฟนคลับเยอะๆมากๆเหมือนกันเหมือนฟิลิกเลยซึ่งฟิลิกจะพูดเรื่องนี้บ่อยมากๆคือเขาให้ความสำคัญมากๆจริงๆแล้ว แล้วแบบการใส่ใจอะไรเงี้ยก็เนี่ยตามตามนี่เลย Libra อยู่ตรงเนี้ยแต่ว่า มันมันดีตรงที่แบบ เราได้ฝึกแต่ตอนก่อนที่จะเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแล้วแล้วมันก็เปลี่ยนไปนะ มันเปลี่ยนไปเองอะนะแล้วทีเนี้ย มันเป็นอะไรที่แบบแล้วฟิลิกก็ลงแข่งแข่งพิมพ์เร็วอะไรเงี้ยในภาษาอื่นซึ่งแบบเขาไม่ได้ถนัดแต่เขาก็พยายามเต็มที่ในได้ skill ต่างๆมาจากการที่เราทำให้คนอื่นแบบว่า bright อะไรเงี้ยทั้งนั้นที่แบบ แรงจูงใจเราคือตรงนั้นแล้วเราก็ได้ผลพลอยได้นึกออกไหมเหมือนคนที่ตั้งใจทำอะไรซึ่ง Stray Kids แล้วก็ฟิตโดยเฉพาะฟิลิกจริงๆเนี่ยหลายอย่างมากที่ตั้งใจทำแล้วแบบคะแนนมันจะมาเองอะเรื่องต่างๆมันจะตามมาทีหลังอะแต่แบบเราโฟกัสแล้วเราใส่ใจจริงใจกับ สิ่งอื่นการ bright คนอื่นจริงๆอะจนแบบมันก็ย้อนกลับมา ในหลายๆด้านนะนึกออกไหม แม้ว่าฟิลิกจะแพ้ก็ตามที่พิมพ์มันนั้นนะแต่ก็คือทำจัดเต็มแล้วก็ แล้วก็ไม่เคยที่จะแผ่รังสีอะไรในการทำสีหน้านู่นนั่นเพื่อแบบ grooming คนหรืออะไรเลยให้คนเมนว่าแบบเธอสู้ชีวิตมากเธอเด่นที่สุดเลยในการสู้ในสงครามนี้หรือนู่นนั่นไม่อะคือปัดไปเป็นตลกปัดไปเป็นคนนั้นคนนี้หรือว่าเชียร์ปัดไปแบบให้แบบทุกอย่างมันสว่างอะไม่ไม่ใช่แค่เพื่อนหรือว่า partner อย่างคนจีนหรือว่า ใครอะทั้งแฟนคลับหรือว่าในอนาคตใดๆก็ตาม ทุกสิ่งและทุกอย่างอะแล้วคุณจินก็มีในส่วนที่แบบทุกสิ่งทุกอย่างใช่ไหมตรงมีนเดี๋ยวไว้ค่อยคุยกันเรื่องนี้ แล้วมาเชื่อมกัน ก็เนี่ย ครูที่พูดว่า เอ่อ มีชีวิตอยู่ อยากจะมีชีวิตอยู่เป็นเหตุผลน่ะ เธอคือเหตุผลน่ะ แล้วก็ที่มีชีวิตอยู่แล้วก็ทำทำออกมาด้วยการปกป้องห่วงใยจริง ๆ แล้วในวันนั้นที่พูดว่าเธอเธอเป็นเหตุผลน่ะ คุณจินก็พูดได้ว่าฟิลิกอะเป็นคนที่ทำค่อยๆทำให้เราจากที่เราไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนทำให้เราเข้ากันได้ในเรื่องต่างๆ แบบ เพราะว่าเธอเหมือนคนที่กำลังสร้างอิฐสร้างจนมันเป็นบ้านหลังหนึ่งอะ feel นั้นอะถึงเรื่องบราวนี่ด้วยที่แบบคุณจินร้อง แบบคุณจินร้องไห้เลยใน detail อะไรเงี้ย อืม แต่ว่าฟิลิกเข้ามาแนวแบบทำอาหารอยู่แล้วไงเคยบอกแล้วเขามาเพื่อมีครอบครัวแต่ครอบครัวนี้จะหมายถึงคนทั้งโลกหรือหมายถึงครอบครัวของเขาก็แล้วแต่ของเมนก็เกี่ยวข้องกับประมาณนั้นเหมือนกันแต่แต่ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงกัน life mission อะไรเงี้ย ที่จะต้องเกี่ยวกับคนเยอะๆอะไรเงี้ยใน feel แบบ feel homey homey อะไรเงี้ยเหมือนกันแต่ของในเมนจะไม่ค่อยเกี่ยวกับใน feel เป็นแม่เท่าไหร่ไงแต่ของฟิลิกก็ใช่แล้วก็ตามนั้นเลยเขาก็ทำได้ตามนั้นเลยทำอาหารเก่งมากๆ จนบราวนี่ไปอยู่ในสถานที่ที่เขาทำงานแล้วอะบราวนี่สูตร สูตรของเขาอะไรเงี้ยหรือว่าชอบทำอะไร เนี่ยมันมัน match กันมากเลยอะการที่มีอะไรแบบนี้แล้วแบบแล้วถ้าสามารถทำตาม life mission ของตัวเองได้จริง ๆ แล้วแบบทำอาหารให้จินอะไรเงี้ยคือดีมาก <laughs> เอาจะต้องมีอีกจุดหนึ่งด้วยนะ ที่ทำอาหารนะอันนี้ไม่ใช่จุดนี้นะไม่ใช่จุดดีบ้านี่นะอืม อันนี้คือแบบ ยิ้มสวย feel นางงาม ซึ่งคือคุณจินเคยพูดไทยที่ชอบก็เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยอ่ะประมาณนี้แล้วกันคลิปนี้